สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูดาอีกครั้งนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับจำนวนอะไรคะหนึ่งถึงห้าและศูนย์ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ คือการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนหกถึงสิบนะคะ เด็กๆจำได้ไหมจำนวนหมายถึงอะไรจำนวนนับหนึ่งนะคะ ใช้บอกสิ่งต่างๆ หรือปริมาณของสิ่งของ เราสามารถเอามาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ แล้วก็เลขไทยได้ตัวหนังสือได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูจำนวนที่หกกันนะคะ เด็กๆดูซิมีปลากี่ตัวอ่านับพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีปลาหกตัวใช่ไหมคะ ก็คือจำนวนหกสามารถเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรเอาเด็กๆดูนะ ดูตามตัวอย่างนะคะอ่ะเด็กๆเอานิ้วชี้ขึ้นมา เขียนเลขหกนะคะ ต่อไปเขียนเป็นตัวเลขไทยเด็กๆดูไว้นะคะอ่ะแล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือหกนะคะ ทีนี้เราใช้นิ้วลากตามรอยประนะคะ ดูรอยประตามลูกศรเลยนะคะอ้าวเด็กๆเอาเอานิ้วชี้นะคะ จิ้มลงตามลูกศรไปตามหัวลูกศรนะลูก วนอ่ะวนไปหนึ่งนะคะ แล้วไปสองขึ้นสามลงมาหางนะคะ อันนี้คือเลขหกอาราบิก ต่อไปเลขไทยลูกอ่ะดูซิหัวลูกศรตรงไหนอ่ะจิ้มตรงหัวมันก่อนอ่ะดูปลายลูกศรนะคะ ดูปลายหัวอ่ะตรงหัวก่อนเริ่มหัวนะคะอ่ะวนตามลูกศรนะคะ วนไปหนึ่งแล้วไปสองนะคะ แล้วก็ไปสามอันนี้คือวิธีการเขียนเลขที่ถูกต้องนะคะ ส่วนใหญ่เด็กๆชอบเอาหางมาก่อน อันนั้นไม่ถูกต้องต้องปรับปรุงนะคะ ต่อไปอ่ะสะกดตัวหนังสือพร้อมกันนะหอโอกหกอ่ะเด็กๆอาจจะอ่ะสระโอหายไปไหนคุณครู อันนี้เป็นสระลดรูปนะคะ เราสามารถบูรณาการกับภาษาไทยได้ด้วยนะคะ ต่อไปต่อจากจำนวนหกเป็นจำนวนอะไรคะลูกอ่ะมาดูซิอ่ะนับพร้อมกัน มีม้าน้ำกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใช่ไหมคะอ่ะอ่านตามคุณครู มีม้าน้ำเจ็ดตัว อันนี้ก็คือจำนวนเจ็ดนะคะ เขียนเป็น ตัวเลขฮินดูอาราบิกได้นะคะแล้วก็เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แล้วก็เขียนตัวหนังสือได้ทีนี้เราจะมาฝึกฝึกทักษะการเขียนที่ถูกต้องนะคะ อ่าเด็กๆดูนะเอานิ้วขึ้นมาเห็นลูกศรไหมคะหนึ่งเริ่มตรงไหนจุดขาวๆเห็นไหมคะนะไปตามหัวลูกศรอ่าลากไปหนึ่งอ่าหัวมาก่อนลงลงล่าง สองอันนี้คือเลขเจ็ดอาราบิกนะคะต่อไปเลขเจ็ดไทย นะคะอ่าบนตรงหัวเลยนะลูกนะอ่าวนหนึ่งอ่าวนไปตามลูกศรตามเลยนะคะไปสอง ไปสามลงมาข้างล่างไปขึ้นไปสี่เลยอ่าเก่งมากค่ะเอาสะกดคำว่าเจ็ดสิคะ อ่าเจ็ดตัวหนังสือมีไหมอ่าสะกดพร้อมกันจอเอดอเจ็ดตัวนี้ผสมด้วยสระอะไรเด็กๆรู้ไหม จอเอดอเจ็ดคือสระเอนะคะมันมีตัวสะกดมันก็เลยเปลี่ยนสระเป็นไม้ไต่คู้นะคะอันนี้เราก็บูรณาการกับภาษาไทยได้นะลูกนะต่อไปต่อจากเจ็ดเป็นจำนวนอะไรคะอ่าไม่รู้นับหมีดูก็แล้วกัน อ่านับหมีค่ะ นะนับหมีนะคะอ่าพร้อมกันพร้อมไหมคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดมีหมีแปดตัวอ่าอ่านตามคุณครูมีหมีแปดตัวอันนี้ก็คือแสดงจำนวนแปดนะคะก็เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกได้เลขไทยได้นะคะแล้วก็เลขแปดเออเป็นตัวหนังสือได้ก็คือปอแอดอแปดเหมือนกันอ่ะทีนี้เราจะมาฝึกลากนะคะวิธีที่ถูกต้องเด็กๆจะได้เอาไปใช้นะคะ อ่ะพร้อมไหมคะ อ่ะเห็นลูกศรไหมเอ่ยตรงหนึ่งตรงไหนนะ เห็นลูกศรไหมคะ อ่า นะวนข้างบนก่อนนะคะอ่าลงมาลูกกลมๆอ่าปึ๊บขึ้นนะวงตามตามลูกศรเลยนะคะไปสิ้นสุดที่จุดเริ่มต้นเลยอ่าเก่งมากนะคะ อันนี้คือแปดอาราบิกอ่าไปดูแปดไทยมันก็จะเริ่มตัวหนังสือตัวเลขไม่ว่าตัวเลขตัวหนังสือนะคะจะเริ่มที่ตรงหัวมันก่อน นะคะอ่าเริ่มจิ้มอ่าไปนิ้วชี้ลากตามหัวลูกศรไปนะคะ ปื๊ดไปเลยอ่าขึ้นหางสวยๆนะคะ อ่าเป็นยังไงยากไหมไม่ยากใช่ไหมคะ อ่าไปดูตัวหนังสือค่ะตัวหนังสือเขียนยังไงอ่าสะกดพร้อมกันปอแอดอแปดอันนี้ผสมด้วยสระอะไรลูก สระแอใช่ไหมเก่งมากต่อจากแปดจะเป็นจำนวนอะไรนะ อ่าเด็กๆปูอ่านี่ปูใช่ไหมคะ อ่าดูนับพร้อมกันปูมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดและเก้าปูแสดงจำนวนเก้านะคะอ่ามาดูตัวหนังสือกันนะคะ ปูเก้าตัวพูดตามคุณครูค่ะปูเก้าตัว อ่ะก็มาเขียนเป็นเลขตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เหมือนกันนะคะสังเกตลักษณะนะ ต่อไปก็ไปเขียนเป็นตัวเลขไทยได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือได้เช่นเดียวกันอ่ะไปดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องลูก เอานิ้วชี้ขึ้นมา ลากตามหัวลูกศรเลยอ่ะจากหัวไปเลยนะวน ปึ๊บอ่ายากไหมคะอ่ะไม่ยากเด็กๆทำได้อยู่แล้วค่ะ นะคะ ต่อไปเลขเก้าไทย เห็นไหมคะอยู่ตรงไหนเริ่มตรงไหนหัวก่อนเสมออ่ะวนไปค่ะ ตืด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 อ่ะขึ้นปึ๊บอ่าสวยมากค่ะ ต่อไปอ่ะตัวหนังสือ อ่ะสะกดพร้อมกันลูกกอเอาเกาไม่ถูกเก้าอันนี้ผสมด้วยสระอะไรเด็กๆรู้ไหม สระเอาเก่งมากค่ะเอ๊ะต่อจากเก้าจะเป็นจำนวนอะไรนะใครตอบคุณครูได้มั่ง อ่ะไม่รู้อ่ะเราลองมานับดูมีปลาหมึกใช่ไหมลูกปลาหมึกอ่ะนับพร้อมกัน หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบอ่าเอามาดูซิเขาเขียนข้างล่างเขาเขียนว่ายังไงนะ อ่าอ่านตามคุณครู มีปลาหมึกสิบตัวอ่าแสดงว่าปลาหมึกแสดงจำนวนสิบจำนวนสิบก็เขียนแสดงตัวเลขฮินดูอาราบิกได้นะคะ อ่าเขียนแสดงจำนวนตัวเลขไทยได้ แล้วก็เขียนแสดงตัวหนังสือได้ด้วยเหมือนกันนะคะอ่าทีนี้เรามาฝึกเขียนนะคะ อ่าอันนี้จะง่ายหน่อยใช่ไหมคะเพราะเด็กๆผ่านมาแล้วก็คือ หนึ่งถึงห้าและศูนย์อันนี้ก็จะรู้วิธีการและก็จะง่ายหน่อยใช่ไหมลูกอ่าเห็นไหมคะไปตามลูกศรอ่าลาก หนึ่งแล้วลงล่างอ่าศูนย์เริ่มจากตรงไหนลูกอ่าจุดขาวๆเอาวนปึ๊บนะอ่าไปไปบรรจบกันพอดีอันนี้เป็นการวิธีการเขียนตัวเลข อาราบิกฮินดูอาราบิกนะคะต่อไป อ่ะเราจะไปฝึกเลขไทยกันลูกทบทวนเป็นงานทบทวนอีกครั้งหนึ่งอ่ะวนเออไปเลขไทยลงมาหางเนี่ยเห็นไหมง่ายๆนะเลขศูนย์ก็ง่ายอ่ะเริ่มเลยปื๊ดนะอันนี้เห็นไหมศูนย์ไทยกับศูนย์อาราบิกจะต่างกันนะ นะคะ ต่อไปอ่ะสะกดตัวหนังสือพร้อมกันสออีบอสิบนะคะ เนี่ยเห็นไหมวันนี้เราจะเรียนจำนวนหกถึงสิบเนี่ยยากไหมคะเด็กๆไม่ยากใช่ไหมเด็กๆนำไปฝึกนะคะเอาไปทำกันบ้านใบงานชุดที่สองที่ครูให้ไปนะคะ สำหรับวันนี้ครูระดาก็จบเพียงแค่นี้เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ